ครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะผมเป็น part ที่ 15 กันแล้วนะครับ เย้ โอเคนะผมในวันนี้นะผมเราก็จะไป ทำฟาร์ม Enderman กันนะครับผมเพราะว่ามันเป็นยังไงอะมันเป็นที่ปั๊มเวลชั้นดีของเราเลยนะผมก็จะ ทำการทำฟาร์ม Enderman นะผมเดี๋ยวผมก็จะพามาอัปเดตนอกรอบนะผมว่าผมทำอะไรไปบ้างโอเคโดยอันแรกครับผมก็คืออันนี้นะผมก็คือโกดังนะผมซึ่งก็ยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม <laughs> มันก็ยังดูแบบมันก็ยังดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมเดี๋ยวก็จะมาสร้างอะไรเพิ่มเติมอีกนะผมก็จะมีที่เก็บของอะไรพวกนี้ผมแล้วก็ ที่เผา อะไรต่างๆอัตโนมัตินะครับผม ก็มาเผาตรงนี้ได้นะครับผมโอเคพาไปดูตรงนู้นนะครับผมพาไปดูตรงนู้นก่อนแป๊บหนึ่งนี่โซนตรงนี้ครับผมไอโซนแดงๆนี้นะผมที่ผม ทำไว้ผมก็เพราะว่ามันเป็นโซนนี้ครับผม นี่โซนบ้านในจินตนาการ <laughs> นี่ครับผมสร้างแบบไม่สนธีมในหมู่บ้านก็คือจะสร้างอะไรก็สร้างครับผม เนี่ยอย่างไอเนี้ยไอดำๆเนี่ยก็คือมันไม่เข้ากับไอพวกนี้นะครับผม ไอนี้ก็จะไป <laughs> อันนี้ก็จะไปกับเพื่อนด้วยนะผมก็คือแบบไม่สนนะผมว่าจะสร้างอะไรนะครับผมก็คือจะสร้างอะไรก็สร้างนะผมในโซนสีแดงตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะผมก็จะเป็นสร้างแบบโดมเก็บไข่นะครับผมก็จะวางไข่อะไรแถวนี้แหละเดี๋ยวก็มาตกแต่งอีกทีนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูฟาร์มเหล็กนะครับผมในช่วงที่ผมแบบนอกรอบนะครับผมก็ได้ AFK ไปผมบอกเลยเหล็กโคตรเยอะเนี่ยผม ว้าว <laughs> เหล็กคือแบบเยอะมากผมถ้าถามว่าทำไมถึงมี ใยแมงมุมนะผมเพราะว่าแมวมันตกมาด้วยไงแมวมันตกมาตายแล้วมัน drop ใยแมงมุมนะครับผม โอเคนะผมซึ่งผมก็ได้ทำการเตรียมของไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม จะได้ไม่เสียเวลาแบบมาเตรียมของอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคแล้วก็จะทำการไปที่ ไปที่ไหนวะ ไปที่ DN กันนะครับผมโอเคนะผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเดินมาถึงที่DN แล้วนะครับผมโดยที่ผมจะทำก็เดี๋ยว ขอเตรียมของก่อนนะผมโอเคใบไม้อยู่ไหนวะเนี่ย ใบไม้ฮัลโหล ใบไม้ไม่ได้อยู่นี่นะครับผม ใบไม้อยู่นี่ไหม โอเคใบไม้อยู่นี่นะครับผมโอเคเอามาก่อนเอ้ยเอาเหล็กมาทำไมเนี่ยโอเคโดยอันดับแรกนะครับผมเราก็จะ วางน้ำลงไปก่อนน้ำอันนี้ก็ต้องระมัด เอ้า ผมว่าละผมลืมเลย เอ้ยลืมถังลาวาให้ตายเถอะเดี๋ยวผมกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผม ลืมถังลาวาโอเค เราก็มา ด้านล่างเสร็จเรียบร้อย โอเคซึ่งการทำแบบนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราวางน้ำลงไป ต้องวางลาวาลงไปก่อนสิ โอเควางลาวาใส่ต้องแบบนี้ โอเคได้แล้ว มันต้องแบบนี้นะครับผมถึงจะได้ โอเคต่อไปดูก่อนว่าใส่ปีกยังโอเคใส่ปีกแล้วนะครับผม ต่อไปเราก็ถือใบไม้ไปด้วยโอเค ต่อไปนะผมเราก็ทำการลงไป โอเค ค่อยๆนะค่อยๆ โอเค อุ๊ย น่าจะถึงแล้วนะครับผม แป๊บนะ ไม่ใช่สิ ปึ๊บโอเค โอ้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 อะไรวะเนี่ยถึง y 1เรียบร้อยเอ๊ะมันลงไปได้0ไหม โอเคได้แค่นี้นะครับผมเราก็เอาแค่นี้แหละต่อไปผมก็วางทำการวางใบไม้นะผมตรงไปยาวๆเลย ใช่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  โอเคนะผมเราก็น่าจะต่อใกล้มาพอสมควรแล้วนะผม โอเคเดี๋ยวเราก็จะ ทำการต่อยื่นออกไปนะผมโอเค ฝั่งนี้3ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย ที่เราใช้เป็นบล็อกใบไม้นะครับผมเพราะว่าEnderman มันจะได้ไม่เกิดตรงนี้นะผมก็คือเราจะบังคับให้เกิดแค่ฝั่งบนฝั่งเดียวนะครับผมโอเครู้สึกเหมือนใบไม้จะไม่พอ <laughs> โอ้ยต้องบินไปเอาแล้ววะเนี่ยเสียวมากโอเค อู้มองหน้า Enderman ไว้วะเนี่ยเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเราทำการเอา shulker box ตรงนี้ผมไปไว้ตรงนู้นเลย โอเคนุ่มนวล <sighs> โอเคก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับผมทำอะไรแบบนี้ คือจริงๆทำสูงกว่านี้ก็ได้นะครับผมคือไปทำบนนั้นก็ได้ครับผมแต่ผมแบบ แบบนั่นแหละครับ <laughs> อยากเล่นของดีเลยมาทำด้านล่างตรงนี้นะครับผมโอเคก็จะได้อะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอากล่องออกมาให้หมดกันโอเคครับผมแล้วเราก็ทำ hopper มานะครับผม hopper มากี่อันดี มาเผื่อๆ <laughs> มาเผื่อๆก็ได้นะครับผมพอดีเหล็กเยอะนะครับ โอเคแล้วเราก็เดี๋ยวทำกล่องมาอีกด้วยทำกล่องปึ๊บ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  ปึ๊บโอเค เราก็จะวางกล่องไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็ วางกล่องเป็น3 คูณ 3เดี๋ยวผมขอเอาลงไปดีอีกสัก1บล็อกนะครับผม โอเค ลงไปตรงเดี๋ยวขอทุบด้านล่างก่อน <laughs> เอ้ยทำไมมันสร้างยากอย่างวะเนี่ยดันมาทำซะลึกอีก อ่ะ โอเคแบบนี้นะครับผม ปึ๊บโอเควางเป็น3 คูณ 3 hopper ไม่พออีกให้ตายเถอะ ขาด hopper อีก3อันนะครับผม hopper โอเคก็จะได้อะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับ <laughs> ที่รอค่า อะไรอะที่รอค่า Enderman นะครับผม โอเค จากนั้นนะผมก็ให้ทำการนะครับผมต่อขึ้นไปครับผม 34 บล็อกนะครับผม โอเค 1 2 3 4 5 6 7 41 42 43 โอเค 43 บล็อกนะครับผม โอเค แล้วก็แบบนี้ โอเค ทำให้เป็นวงเท่ากับด้านล่างนั้นนะครับผม โอเค ปึ๊บ วางไปดิ <laughs> ทำไมมันไม่วางวะเนี่ย โอเค น่าจะเท่ากันนะครับผม ปึ๊บ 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 โอเค โอเคนะผมก็จะได้แบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ แป๊บนะครับผม <laughs> ขอเอาหินออกมาก่อน หินคือแบบน้อยไปไหนวะเนี่ย โอเค แล้วเราก็ทำแบบนี้นะครับผม ล้อมตรงนี้ไว้ ไม่ให้ Enderman มันออกมานะครับผม โอเค ปึ๊บ โอเค ก็ล้อมอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็จะไป ทำการวางบล็อกด้านบนกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวขอเอาอันนี้ไปก่อน โอเค แล้วเราก็ทำการบินไปด้านบนนะครับผม ครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการต่อขึ้นมาด้านบนเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม โอเค เดี๋ยวเรา <laughs> ดัน Ender ไปก่อน เราจะได้ทำงานสะดวกนะครับผม โอเค บ๊ายบาย <laughs> นายก็ด้วย ไป ลงไป ลงไป โอเคครับผม เราก็จะทำการต่อนะผมไปด้านละ 10 บล็อกนะครับผม โอเค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอา 10 สิ 10 แบบนี้เลยนะครับผม คือผม <laughs> กลัวมากเลย กลัวเดินตกไปครับผม คือแบบ เราอาจจะตกตอนไหนก็ได้ เราก็ไม่รู้นะครับผม โอเค ก็จะได้อะไรแบบนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ต่อรอบไปเลยนะครับผม โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการต่อ พื้นด้านบนตรงนี้เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เอาแบบ เล็กแค่นี้ก็พอ <laughs> เล็กแค่นี้ก็พอครับผม เพราะว่าขี้เกียจต่อเยอะครับผม เดี๋ยวผมขอ ไปเอา name tag ก่อนนะครับผม เพราะว่าในการที่เราจะให้พวก Enderman นะผมมา ตกหลุมตรงนี้ครับผม ก็คือมันจะต้องมีEndermite มาล่อนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมต้องไปเอา อะไรอะ ไปเอา name tag ก่อนนะครับผม ไอ้ป้ายชื่ออะ โอเค โอ้โห ฟาร์มของเราคือแบบสุดยอดมาก โอเค เราก็ค่อยๆลงไปนะครับผม เอียด โอเค <laughs> นึกว่าจะลงไปซะละ เรามี Ender Pearl ไหม โอเค มี Ender Pearl นะครับผม โอเค เราต้องขึ้นไปด้านบนนะครับผม ขึ้น เดี๋ยว เหล็กอยู่ไหนอะ เหล็ก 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 เหล็กน่าจะอยู่ในกล่องนะครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำการ เดี๋ยวขอถอดเกาะก่อนนะผม เพราะว่าเกาะเราเนี่ยมันมีสะท้อนนะผม เราต้องทำการสร้าง Enderman ให้ตายเถอะไปมองหน้ามันทำไมเนี่ย <laughs> จะไปมองหน้ามันทำไมแล้วโอ้โห เกาะเกิดพังหมดเลย ขอบคุณมาก อ้าว เกาะเกิดไปไหนหมดวะเนี่ย ชี้หายแล้ว เกาะเกิดอยู่นี่หรือเปล่า ขอเกาะเกิดนะครับ โอ้ ดีนะ ยังดีนะยังมีเกาะเกิดเนี่ย ไม่งั้นนี่ชิบหายแล้ว แล้วผมไปมองหน้าแบบไม่มีเหตุผล จะอยู่บทจะมองก็มองเลย แล้วไปมองตอนที่แบบถอดเกาะเสร็จแล้วด้วย อะไรของผม <laughs> อะไรของผมวะเนี่ยให้ตายเถอะ รอบนี้เราจะไม่มองนายแล้วนะ Enderman นะ โอเค เราต้อง โอเค ไม่มีตัวอะไรเกิดนะครับผม โอเค ตอนนี้ยังไม่มีตัวอะไรเกิด เรารีบสร้างกันเลยดีกว่านะครับผม ปึ๊บ อ่ะ ปึ๊บ แล้วก็จะให้มันอยู่ตรงกลางนะครับผม สำหรับ Endermite นะครับผม โอเค แล้วเราก็จะทำ อ่ะ ล้อมขึ้นมาอย่างนี้เลย โอเค Ender Pearl 4 ก้อนมัน <laughs> ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวเราทำการถอดเกาะออกก่อนนะผม เพราะว่าเกาะเรามันเป็นเกาะสะท้อนนะผม ถ้า Endermite ตีเราก็คือตายแน่นอนนะผม Endermite อ่ะตาย ปึ๊บ ก้อนแรกไม่เจอ ก้อน2ไม่มี ก้อน3ก็ยังไม่เจอ โอ้โห จะตายแล้วเนี่ย โอเคนะผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมไปหา Ender Pearl สักแป๊บหนึ่งนะครับผม ตอนนี้คือแบบ Ender Pearl ไม่พอ ก็น่าจะใช้ Ender Pearl เยอะพอสมควรนะครับผม โอเค เดี๋ยว ขอไปปั๊ม Ender เดี๋ยวขอไปปั๊ม Ender Pearl ก่อนแป๊บหนึ่งครับผม เดี๋ยวจะกลับมาอีกรอบครับ โอเคนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการหา Endermite เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมจะปักชื่อ ปักชื่อไม่ได้ ให้ตายเถอะ ขอปักชื่อหน่อย โอเค โอเค ขึ้นไป โอเค ได้ชื่อแล้ว ได้ชื่อบ๊อบแล้ว ได้ชื่อบ๊อบแล้ว แบบนี้ แบบนี้ ปึ๊บ ไป ปึ๊บ ไปดิ ลงไปดิ ไม่ลงอีก โอ้โห โอ้โห รูแค่นี้ลงไม่ได้ ยังไงดีวะ เอ้ย ทำไมมันใส่ไม่ได้อะ ไม่นะ อ๋อ มันมีตรงนี้ โอเค เอาออกก่อน เอาออกก่อน ปึ๊บ โอเค แล้วก็ดันลงไป ปึ๊บ โอเค ได้แล้ว โอ้ย โอเค เราก็จะดัน บ๊อบ <laughs> เราก็จะดันบ๊อบของเราไปตรงนู้นนะครับผม โอเค ดันไป ปึ๊บ โอเค แบบนี้เลย โอเค ทุบ ทุบออก ทุบออก โอเคนะครับผม ต่อไปเราก็ทำการทุบรถรางตรงนี้นะครับผม คือก็จะทุบอะ <laughs> ทุบออกมา โอเค ประมาณนี้เลย Endermite ของเรายังอยู่ไหม Endermite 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 ยัง ก็จะตีอยู่นั่นแหละ ให้ตายเถอะ โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับผม โอเค ต่อไปเดี๋ยวเราก็จะวาง trapdoor นะครับผม โอเค ขอ trapdoor หน่อยครับ โอเค เราก็จะทำการวาง trapdoor ไว้ตรงนี้นะครับผม แล้วก็เปิด อ้าว ผิดด้าน ผิดด้าน เอ้ย ผิดด้าน วางอย่างนี้นะครับผม ปึ๊บ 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 แล้วก็เปิดไปอย่างนี้นะครับผม ทีนี้ Enderman ก็จะได้เดินตกลงมาทางนี้นะครับผม โอเค ที่เราลองไปใช้งานดูนะผมว่าใช้งานได้หรือเปล่า <laughs> ถ้าใช้งานไม่ได้ก็ทำใหม่นะครับผม แต่ผมว่ามันน่าจะใช้งานได้แหละ โอเค เดี๋ยวเราลอง เฮ้ย ตายไหมเนี่ย <laughs> แล้วใครสั่งให้โดดลงมาแล้ว โอเคครับผม ตอนนี้ เอ้ย มาแล้ว 2 เฮ้ย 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 ใครให้นายมาตรงนี้เนี่ย ปึ๊บ โอเค เฮ้ย มันวาร์ปไปด้านบนได้ เดี๋ยวผมต้องทำสแลบไว้ด้านบนนะครับผม โอเค ทำสแลบมาก่อน สแลบ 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 โอเค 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 รีบวางสแลบก่อนนะครับผม โอเค รีบวางสแลบ โอเค วางสแลบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราเอาไอ้พวกนี้ออกไปด้วย เอาออกไปก่อน ปึ๊บ โอเค อันนี้ด้วย แล้วก็นายก็ด้วย ออกไป เฮ้ย ของเต็มเหรอ อ๋อ ไม่เต็ม โอเค ฆ่าตัวนอกกรอบก่อน โอเค เดี๋ยวเราก็จะลองฆ่าดูนะผมว่ามันตีทีเดียวตายหรือเปล่านะผม โอเค ทีเดียวตายนะผม เนี่ยแหละที่ต้องการ <laughs> นี่เลย แบบนี้เลยนะผมสำหรับฟาร์มของเรา ไหน โอเค ทีนี้เราก็มีที่ปั๊มเวลแล้วนะครับผม นี่ แล้ว Ender Pearl ก็จะตกมาตรงนี้นะครับผม ว้าว โอเคนะผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เราก็ทำฟาร์ม Enderman เสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ